ไปนอนไส สอรี่จั่งใด รีสอร์ท
รีสอร์ทเออ ไปนอนด้วยไหม
ตั้งใจสิไปนอนไส
ไปลอยกระทงไม่ไปชวนเราเลย
ไปกับกุ้ง
อืมนึกว่าแอบไป
บ่มันช่วงตลกพอดีมันว่างพร้อมกันก็เลย
นึกว่าแอบไปลอยคนเดียว
ไปกับกุ้งมันบ่มีผู้ว่างเดะซะตลกเอ้า
บ่บ่มีผู้ว่า
ผู้ว่าง ผู้ว่าสิมาหยัง
บ่ผู้ว่าติ <laughs> ติ
สิมาจับคอติ บ่ อั่น เจ้าขึ้นเล่นตลกบ่แม่นติ อีแม่ใหญ่อีแม่ใหญ่อยู่เทิงฮ้านพู้น
แม่นอยู่
สิท่ามันสิท่าได้ หลังตลกเราก็ขึ้นร้อง
เออ
เราก็นำอยู่เบิดคืนบัดนี้
มื้อนี้เราไปนอนเขาจะไปนอนรอๆกินซ่า
คือบ่กินเร็วเร็วมันก็บ่ทันงานแหล้ว หือ
บ่ละซ่าอู้ขี้กระเทอแตกขอโทษจ้า <laughs>
เฮ็ดได้แหน่แต่โทรศัพท์ว่าซั้นบ่แม่นหมุนเบิดแล้วบ่หน้าจอ
ปูบ่ดึง
ว่ามันยิงปืน
ปูบ่ดึง
เสียง เสียง อั่น ขี้กะเทยว่ามันยิงปืน
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยก็ต้องสู้เนาะ
แม่นถ้าบ่สู้มันสิมาฮอดปานนี้เนาะ
ว่าเรามาหา แมนยู
มันปานนี้มันบ่เกินคำว่าสู้แล้วมีแต่ไป
โมเกินคำว่าสู้แล้ว เกินคำว่าเมื่อยแล้วที
บ่ต้องคิดอิหยังหลาย ตื่นมาเฮ็ดคือเก่า บ่มีคำอื่นเดะ
ที่สุด
สิมานอนตายโอ๊ยเมื่อย
ตื่นขึ้นมาก็เป็นวันใหม่
บ่ได้
เออ
ตื่นมาก็บ่ต้องคิดอิหยังฟ้าวอาบน้ำออกมางานโลด
เออ มันจะไปถ่ายคลิปมัน
ลืมฮอดเมื่อยพู้นลางมื้อ
ลืมบ่ขาตั้งกล้องไปก็เลยบ่ได้
บ่มีมือติคือบ่ถือเอา
ไปเฮ็ดรายการบ่แม่นสิไปเฮ็ดแบบว่าใส่ไมค์ใส่หยังอย่างดีน่ะนะเจ๊ง
โอ้ติ ให้เครื่องเสียงพู้นน่ะ
ที่สุด
ป๊าด ตุ๊บตั๊บซาวด์
ฮ่า
เป็นตาแตกซวดแท้
นั่นล่ะ อันก็จะไปนอนอันรีสอร์ทอันหยังก็มันก็ใกล้กินซ่าแม่นบ่งานมื้อมื้อนี้
บ่ใกล้ปานใดเดะ ก็สิครึ่งครึ่งกลางกลาง
แต่ว่ามันก็ใกล้งานอยู่วันสิบเอ็ดโลหม้องข้อยสิไปพัก
เลิกไวแหน่ก็ไคเนาะ มื้อแลงเนาะ สิได้เมือ ฟ้าวเมือฟ้าวนอน
จ้า
ว่าสินอนซะก่อนสิไป เพราะว่ามันมีเวลานอนหลาย
เอานอนนี่ติ
แม่น คันเปิดห้องไว้ก็นอนเที่ยง ฮอดเที่ยง ตื่นเที่ยงเราก็ไปชัยภูมิบัดนี้
อ๋อ
จั่งบ่เมื่อย
อ๋อมื้ออื่นบ่
แม่น มื้อแลงนี่ล่ะว่าสินอนซะก่อนแล้วจั่งไป
เอามื้อแลงนี้ ข้อย
ตื่นขึ้นตอนเที่ยงเราก็จั่งออกไป ว่อนว่อนไป
เดี๋ยวข้อยสิเฮ็ด
อ๋อไปชัยภูมิ
เวินเวินละเวินละเวินละเวินเวินไปเรื่อยเรื่อยบัดนี้
อืมติดตลกอะ
บ่ติดเดะ บ่อยากอยู่ใกล้
หรือข้อยสิเฮ็ดจั่งซั้นวะ
อิหยัง
อืมเอาอยู่
ได้ที่พักยัง
กำลังหาอยู่
วิได้แล้วนะอ่าที่ด้วยกันไหม
ชื่ออะไร
ห่างสี่โล
ชื่ออะไร
เท่าไหร่ ชื่อ
อันนั้นอันนั้นไม่ไปนะรีสอร์ทที่เคยด่าเขาไม่ไปนะ
ที่เคยอะไรนะ
เคยด่า จักบาท
ห้าร้อย
บอดอกเป็นคนเป็นคนพูดเพราะ
เข้าได้ตอนใดบัดนี้ เข้าได้ตอนไหน เข้าออกได้ตอนไหน เว้ามาสิ
แป๊บนึง
อืมกำลังหาหม่องพักหม่องเช่าพี่น้องกิจวัตรประจำวันแต่ละมื้อ
มันหามันมันอยู่คลองหนึ่งไหมห่างจากตลาดกี่กี่โล
เตยล่าแล้วๆกันหาหม่องพักหม่องเช่า
เอาคลองหนึ่งสิพอกันอยู่ติ คือบ่เอาจักสี่ห้าคลอง
ฮะพี่กุ๊กกี้ครับไอชื่อที่พักมันชื่อว่าอะไรนะครับ
เอ้าคือบ่เห็นหยังนี่พี่น้องฮะพี่น้องอยากเห็นหน้าข่อย
โอ๊ย เป็น เพิ่นอยากเห็นอยู่บ่
อยากเห็นตัวนะเจ้าของช่องก็ต้องขอดูหน้าเจ้าของช่องหน่อย
อุ๊ย อย่าใกล้หลายดังมันตำกัน
อะไรนะครับ
ดังเลยสิตำกันดอก
พูดดังแหลมๆติอันแม่ว่าสิบอกหยังลืมจ้อย
คือกันบ่นี่ ดัง
คืออยู่ของข่อยบ่คือของข่อยดังสั่นกว่าหมู่
ของผู้ดังสูง
ข่อยบ่ได้เฮ็ดเด้อขอให้เพิ่นให้มา
แค่
มีดอก
มาที่นี่
อันที่สิบสองแล้ว
มาที่นี่คลองหนึ่ง มันออกได้กี่โมงยังไง
อ๋อ โอเคครับพี่น้อง
มาที่นี่หรือเปล่า
บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดพี่น้องค่ะ เพราะว่า
มาที่นี่คลองหนึ่งที่ว่าเขาเคยไปแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวให้เจอกันเด้อพี่น้องเด้อเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนกดติดตามกด subscribe ด้วยพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ